ในโลกนี้ ไม่มีอะไรแน่นอน ล้วนทุกขังอนิจจังอนัตตา ธรรมะสวัสดีทุกท่านครับ กับผมสุรพัฒน์มีดหมอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเยี่ยมชมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง ตามคำมั่นสัญญานะครับ เราต้องมี ปฏิญาณต่อตัวเองนะครับ จะทำอะไรก็ต้องทำด้วยความจริงใจ จริงจัง วิริยะอุตสาหะ วันนี้ก็ ช่วงเย็นๆมาพูดจาทักทายกับพี่น้องเช่นเดิม เป็น อี พี ที่ สิบเก้า แล้วในการรีวิว มีดหมอ นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นมีดที่คลาสสิกอีกเช่นเดิม ดูยังไงก็สวย นะครับ ดูยังไงก็คลาสสิกเก่าแท้ นะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้แต่พิเศษหน่อย อ่า จะเป็นเป็นด้าม แก่นของมะขามนะครับ คำว่ามะขามนี้ถ้า ก็ ทำให้บุคคล มีความยำเกรง เกรงขามต่อเรา นะครับ วันนี้ผมก็จะได้นำมาให้พี่น้องได้ชม ถ้าเป็นประโยชน์ แก่พี่น้องทุกท่านก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันเช่นกันนะครับ เบอร์โทรโดยตรงก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ จิตใจเรานี้สำคัญนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าเรามีจิตสำนึกในทางที่ดีแล้ว การฝึกฝนต่างๆนะครับ จิตของเรา ก็จะมีแต่ความเจริญมีความก้าวหน้าคิดดีทำดี นะครับ ผมก็อยากจะตอกย้ำกับพี่น้องนะครับ ตามปฏิญาณหรือคำทะ สัญญาของผมนะครับ จะนำสิ่งดีๆมาเผยแพร่ให้พี่น้องได้ ได้ดูได้ศึกษากัน โดยเฉพาะวัตถุมงคล ประเภทมีดหมอนะครับ แต่จริงๆแล้วหลวงพ่อเดิม ไม่ใช่มีเฉพาะมีดหมอแต่หน้าเดียวนะครับ ท่านมีวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายเลย นะครับ เพราะว่าท่านเป็น พระอริยบุคคลที่ มี จิตอันสูงส่ง นะครับ มีวิชาอันแก่กล้า เพราะว่าท่าน ศึกษาเล่าเรียนมา หลายปีนะครับ ประสบการณ์ของท่านจึงไม่ธรรมดา พี่น้องแถวจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงจึงขนานนามให้ท่านว่า เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองนครสวรรค์ นะครับ วันนี้ ผมก็ได้มีโอกาสนำ มีดที่คลาสสิกและสวย สุดๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน ผมก็จะใช้เวลาไม่นานเช่นเดิมนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีเศษๆไม่เกินนี้นะครับ ถ้าใช้เวลานานบางคนก็ ด้วยระยะเวลาที่เร่งรีบทำมาหากินนะครับไม่มีเวลาจะมาฟัง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยทั้ง ผู้ฟัง นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เป็น เอฟ ซี นะครับ ผมก็ต้องใช้คำศัพท์สมัยใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่า เอฟ ซี ก็ผู้ผู้ติดตามนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้มี เอฟ ซี เยอะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ ให้กำลังใจผม ผมก็จะนำดีสิ่งดีๆมา รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมตลอด นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว นะครับ วันนี้ผมก็จะ เข้าเกี่ยวกับเรื่องมีดดีกว่านะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชมกัน เป็น มีดฝักไม้ด้ามไม้ นะครับ เป็นฝักไม้ อันนี้เป็นไม้ที่เก่าแก่ นะครับ เป็นไอ้ฝักนี้จะเป็นไม้ที่ยุงนะครับ ความเก่า เก่าแบบคร่ำคร่า นะครับ แห้งสนิท เป็นไม้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี นะครับ เนี่ยให้พี่น้องได้ชมความสวยความงามความเก่า ความคลาสสิกสุดๆนะครับ หวายนี้ก็ส่งไปรัดมาใหม่นะครับ ที่พหยุพหยุคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะครับเนี่ยนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันความสวยความงาม ของฝัก นะครับ เป็น ไม้ทยุงที่เก่า นะครับ แห้งสนิทเลย บาง มุมบางซอกก็ มีรอยกระเทาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติสะสมประสบการณ์มาอย่างยาวนาน นะครับเนี่ยร่องรอยต่างๆนะครับ เป็นไม้ โบราณ นะครับหวายก็เป็นหวายที่รัดใหม่นะครับแน่นหนาธรรมชาตินะครับฝีมือช่างก็ ปราณีตคลาสสิกนะครับเนี่ย นำมาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับเป็นมีดที่คลาสสิกสุดๆอีกเล่มหนึ่งนะครับนี่ก็ กันของมีดก็เป็นทองแดงที่มีอายุมาอย่างยาวนาน นะครับร่องรอยต่างๆเขาเรียกว่า ร่องรอยความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับอยู่ครบเลย นี่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน นะครับ บริเวณด้ามมีดนะครับก็จะแปลก นะครับแปลกยังไงอันนี้เป็น ไม้ ไม้มะขามนะครับเป็นแก่นของมะขามเลยจะดำ แกะเป็น ท้าว เวสสุวรรณนะครับเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณเลยเนี่ย ฝีมือที่แกะก็ปราณีตนะครับ นี่จะสวยงามมากนะครับไม้มะขามก็เป็น ชื่อเป็นมงคลอีกชื่อหนึ่งนะครับทำให้ใน บุคคลเกรงขามนะครับ เนี่ย นะครับเป็นแก่นไม้มะขาม นะครับแก่นมะขามนี่มันจะออกเป็นสีดำนะครับ นะครับบริเวณใบมีดก็นะครับเป็นน่องสิงเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ดูใบมีดเลย นะครับเป็นน่องสิง อันนี้เป็นช่างช่างฉิมนะครับเออเป็นหนึ่งใน ห้าช่างที่ ชนะการประกวด นะครับในงานประกวดมีดของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้น นะครับจะสวยงามมากเลยนี่ก็เป็น ลายกระหนก ดอกไม้นะครับ กระดูกงูก็สวยงาม ร่องเลือด นะครับก็ชัดเจนมีแต่ร่องรอยการเกาะ ของสนิมหรือไอการเป็นธรรมชาติสิ่งที่มาเกาะต่างๆนะครับต้องใช้ระยะเวลานานจึงได้ขนาดนี้ นะครับ ทำไมเขาเรียกร่องเลือดนะครับอันนี้จะ เล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนิดหนึ่ง คำว่าร่องเลือดนี่มีดนะครับถ้าไม่มีร่องเลือดแทงไปนี่ มันจะดูดนะครับมันจะดึงไม่ออก อ่า ช่างจึงตีเป็นร่องเลือดอันนี้เวลาเราใช้ แทงเข้าไปนะครับมันก็ จะไม่ดูดจะดึงออกง่ายนะครับ นี่แหละเขาจึงเรียกร่องเลือดนะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับนี่ที่มีความปราณีตและ คลาสสิกสุดๆสวยงามนะครับร่องรอยการตอกต่างๆ บริเวณ จอกหรือข้อต่อของมีดนะครับ ก็เป็นธรรมชาติสุดๆคลั่งจะแห้งนะครับ นี่ให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันเลยนะครับ แห้งเป็นธรรมชาติ มีดจุดนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ บรรจุ มวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ เข้าไป ในมีดแล้วก็ทำพิธีกรรม นะครับ นี่แหละพี่น้องก็โชคดีนะครับที่ ผม ได้มีดดีๆได้สิ่งดีๆมาแล้วก็จะไม่ให้พี่น้องพลาดโอกาสนะครับ ก็จะนำมารีวิวเลยนะครับ มีดเล่มนี้ก็ ผมได้มาไม่นานนะครับเมื่อ วันสองวันนี้เอง เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดยุคต้น ที่มีอายุร่วมร้อยปี นะครับก็ถือว่าโชคดีผมได้นำสิ่งดีๆมารีวิวเช่นเดิม นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาติดตามต่างๆนะครับด้วย ความรักซึ่งกันและกันด้วยความปรารถนาดีซึ่งซึ่งกันและกัน ผมก็ จะนำสิ่งดีๆด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของผมนะครับต้องการสรรสร้างเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นำสิ่งดีๆมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน นะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลประเภทมีดหมอ ผมก็สะสม มาได้หลายเล่มแล้วนะครับ บางเล่มก็พี่น้องได้ดูการรีวิวแล้ว ได้เห็นความเป็นธรรมชาติสุดๆของมีดนะครับเพราะว่ามีดแต่ละเล่มนี้มันต้อง ประกอบไปด้วยของการเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติจากไหน ธรรมชาติก็คือ เรามองแล้วนะครับมันจะสบายตาสบายใจ ร่องรอยของใบมีดต่างๆเนี่ยความเก่า เก่าแบบโบราณนะครับนี่เราก็มาศึกษาการศึกษาจะทำให้เรามีประสบการณ์เราสัมผัสบ่อยๆก็จะทำให้เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญ นะครับ พอเราสัมผัสแล้ว ของจริงไม่จริงนะครับจึกเดียว ก็รู้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ก็ถ้าเข้ามาก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เราได้มาศึกษาดู มีดเก่าที่มีความคลาสสิกความสวยความงาม นะครับโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย นะครับมูลค่าไม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เออจริงๆแล้วมีดหลวงพ่อเดิมไม่มีถูกหรอกครับ มีดแต่ละเล่มของหลวงพ่อเพราะผ่านการปลุกเสกประสบการณ์มาเยอะแยะ นะครับโดยเฉพาะมีดเล่มนี้ เป็นมีดประจำตระกูลเลยนะครับที่ผมได้มาจากแถวพระพยุหคีรีนะครับจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้มาจาก เจ้าของมีดจริงๆแล้วก็ท่านก็เสียไปแล้วนะครับอายุก็ร่วมร้อยปีปัจจุบันนี้ก็ มรดกตกทอดมาถึงลูกลูกชายของ คุณปู่ท่านนี้ก็เจ็ดสิบกว่าปีนะครับที่ได้มา มีที่มาที่ไปนะครับประวัติ อย่างชัดเจน นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ผมก็มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้อง ได้ชมได้เห็นความสวยความงามความคลาสสิก เพราะว่ามีดเนี้ย มันไม่มีอะไรมากมายนะครับเราก็มาศึกษาดูความเก่าของเป็นธรรมชาติธรรมชาติจากไหนนะครับธรรมชาติจาก ใบมีดธรรมชาติจาก อาจารย์อาจารย์จากไหนอาจารย์ก็อาจารย์ฝักไม้ ด้ามไม้อาจารย์มีดต่างๆนะครับที่แสดงความเก่าให้พวกเราได้เห็น นะครับเนี่ย มีดเก่าที่ถึงยุคท่านดูง่ายง่ายมากนะครับจะดูไม่ยากเลย ร่องรอยการ สนิมขุมต่างๆนะครับจะเห็นชัดเจนเลย นะครับแต่ละจุดนี้ก็ต้องใช้เวลา สะสมประสบการณ์ต่างๆนะครับ ใช้ระยะเวลาหลายปี นะนะครับการรีวิวมีด ก็ เพื่อให้พี่น้องทุกท่านได้ศึกษาความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับท่านจะได้รู้จัก มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็เหมือนเขาบอกนักมวยเนี่ยก่อนจะเป็นแชมป์โลกนี่โอ้โหก็ต้องซ้อม ต่อยกระสอบจนมือด้านนะครับ ต้องออกกำลังกายตลอดเวลา แล้วเขาบอกว่าการที่เป็นแชมป์โลกแล้วยาก ป้องกันแชมป์มันยังยากกว่าอีก นะครับอันนี้ก็เช่นกันการดูมีดนะครับเราต้องศึกษาดูบ่อยๆเราเชี่ยวชาญเราชำนาญแล้ว ประสบการณ์ได้แล้ว นะครับก็จะทำให้เรา มั่นใจ ในการดูมีดต่างๆสามารถวิเคราะห์ได้นะครับยุค มีดยุคไหนสมัยไหน นะครับ เหมือนมีดเล่มนี้แหละเป็นมีดยุคต้นนะครับ ที่ผมได้นำมาให้พี่น้อง ได้ชมร่องรอยของความเป็นธรรมชาติ เหมือนเขาบอกนะครับ ดูมีดต้องดู ที่ธรรมชาติของมีด ความงามความคลาสสิก นะครับ นี่แหละ ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ คลาสสิกสุดๆเลยเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับ แล้วก็เป็น ส่วนของด้ามก็เป็นไม้มะขามเป็นแก่นของมะขามเลยนะครับ แก่นนี้จะแข็งมากนะครับ ทนทาน จะออกเป็นสีดำเลย นะครับ เหมือนให้พี่น้อง เห็นนี่นะครับ เนี่ย นะครับ ธรรมชาตินี่เสน่ห์โอ้โหการแกะต่างๆนะครับ ทุกอย่างที่ท่านสัมผัสแล้วนะครับ เนี่ยธรรมชาติสุดๆเลย นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นชัดๆเลยความเป็นธรรมชาติของมีด นะครับ เมื่อท่านศึกษาดูแล้วเวลา ท่านไปเจอมีดที่ไหน ท่านสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับ ตัดสินใจได้เลย เก๊หรือแท้นะครับ ท่านจะ รู้เองเพราะว่าท่านมีประสบการณ์ในการดู มีดในการศึกษามีด นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนี่เป็นมีด ยุคต้นนะครับ เป็นปรมาจารย์ที่ โด่งดังเกี่ยวกับมีดหมอสุดๆนะครับ นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ตาม พันธสัญญา ผมได้มีดดีๆสิ่งดีๆก็จะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ต้องการให้ พี่น้องได้ศึกษาเห็นความเก่า ร่องรอยการตอกต่างๆนะครับ โดยวันนี้เป็น น่องสิงนะครับที่ให้พี่น้องได้ชม ร่องรอยการตอกต่างๆในการเซาะของสิ่วนะครับ จะเป็นธรรมชาติจะสวยงามเป็นช่างที่มีฝีมือนะครับ ช่างฉิมเลย นะครับ เป็นช่างที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเดิม ที่ หลวงพ่อ จัดการประกวดตีมีดนะครับ นี่แหละครับความเป็นธรรมชาติ ไม่มีร่องรอยของการกระเทาะนะครับ จะแน่นเดิมๆเลย นะครับนี่แหละเป็นมีดที่ มีความเป็นธรรมชาติ สุดๆนะครับ สวยงามคลาสสิก เสน่ห์ มนต์ขลัง นะครับ perfect มากเลยพร้อมทุกอย่างนะครับเนี่ย มีดเล่มนี้ นะครับ โดยเฉพาะมีดของหลวงพ่อเดิมแล้วเมื่อ ท่านบูชาไปนะครับ บารมีมีดของหลวงพ่อก็จะจะเป็นมีดที่พยุง ทรัพย์ค้ำทรัพย์เพิ่มพูนรุ่งเรืองบารมีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะ ทำมาหากิน เสน่ห์มนต์เสน่ห์ ชาตรีคงกระพันต่างๆนะครับนี่แหละพุทธคุณมีดของหลวงพ่อเดิม เป็นพระเกจิจิอาจารย์ที่ โด่งดังสุดๆในยุคนั้นนะครับ ผมจึงไม่พลาดโอกาสนะครับที่จะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม ได้เห็นความงามความคลาสสิก นะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เห็นช้าๆเลยนะครับ จะได้ ศึกษาร่วมกัน นะครับ เป็นมีดขนาด แปดนิ้วรวมด้ามฝักนะครับ ส่วนใบมีดก็ห้านิ้วนะครับ นะครับพี่น้องได้ชมกันเลยนะครับเห็นกันชัดๆ นะครับกระดูกงูก็ ร่องรอยการ เซาะต่างๆของสิ่ว หรือ เรียกกบกบสายเหล็กนะครับนี่มันจะเห็นร่องรอยต่างๆเลยคลื่นต่างๆภายในใบมีด นะครับแสดงให้เห็นของความคลาสสิกมีดโบราณ นะครับจะสวยมากเลย นะครับ ผมจะนำมาเป็นมีดที่แท้ ดูด้วยตาเปล่านะครับดูไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นก็ เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับมาศึกษาร่วมกัน มาดูความเก่าความเป็นธรรมชาติ มีดเก่าและศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ได้อยู่กับเซียนที่ไหนหรอกครับอยู่กับชาวบ้านนี่แหละตามที่ผมได้เสาะแสวงหามานะครับเพราะว่าชาวบ้านนี้ เขาจะมีความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมต่างๆภายในวัดนะครับโดยเฉพาะวัดหนองโพเนี่ย คนเก่าคนแก่สมัยก่อนนี้ เวลามีประเพณีต่างๆอะไรนี่ก็จะ มีประเพณีในการทำบุญก็จะมีการตีมีดขึ้นมาเพื่อ ทำเป็นที่ระลึก แจกให้ พี่น้องที่ไปร่วมบุญนะครับเนี่ยใครมีเงินก็บริจาคเงินนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นใครไม่มีเงินก็ไปลงแรง นะครับหลวงพ่อท่านก็ จะ มอบวัตถุมงคลให้นะครับ โดยเฉพาะมีดหมอเนี่ยพี่พี่น้องทุกท่านที่ได้มาแล้วก็จะเก็บรักษาไว้นะครับเหมือนมีดเล่มนี้ สภาพ ดีมากนะครับ เป็นมีดเดิมๆรักษา ดีมากนะครับเก็บรักษาไว้ นะครับนี่แหละเขาเรียกดูความไอการเป็นธรรมชาติของมีดดูดีเดิมๆนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับการรีวิวมีดในวันนี้ก็เหมือนที่บอกพี่น้องทุกท่านประมาณยี่สิบกว่านาที นะครับก็สมควรแก่เวลา ท้ายสุดก็ขอบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ทุกท่านนะครับจงปกปักรักษาให้ พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ สมความปรารถนาจงทุกประการ สวัสดีครับผมสุรพัฒน์มีดหมอโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม